ใครเป็นใครไม่รู้
ซาลาตัวซาลาตัว
ดูท้องถิ่นยางเดิมครับผม
เคลียร์กันเองดูกันเองแฟนใครครับแฟนใครครับเคลียร์กันเองครับเรา
เฉพาะท้องถิ่น ยี่สิบเอ็ดคัน
เราจะดูคันนำอย่างเดียว
จะดูแน่นอน
ตอนนี้ติดเครื่องแล้ว
โอ้โหเข้าสุดฤทธิ์ปิดสุดตังเลยมึงเฮ้ย งานไม่เหลือราชแข่ง
เรารอลุ้นโค้งแรก
ประสบการณ์ไม่ต้องมีความเข้าจะประเกิด
อ่ารุ่นรถบ้านยางเดิมไหมกำลังจะ
คนเตเตรียมหาม
หกรอบคนเตรียมได้เลยจ้างเลย
คนเต เตรียมพร้อมครับ
มาแล้วครับรถบ้านยางเดิม
เจ้าหน้าที่พร้อมนะครับ
ท้องถิ่นไหมนาย
อ่าใช่ใช่ท้องถิ่น
รถบ้านยางเดิมท้องถิ่นนะ
เอ้ยบังลีหลบด้วยนะเว้ยวิ่งหลบให้ดีนะ
ดูโค้งแรกเลยครับ
เห็นหกรอบนะ
เฉพาะท้องถิ่นครับรุ่นนี้
หกรอบครับหกรอบ
หกรอบสนามครับมาเลย
อ่าแล้วครับมาดูโค้งแรกครับออกสตาร์ทมาแล้ว
แล้ว
สิบสองคันนะไอ้อีกคันหลังนี่อะไรเนี่ยมาแล้วโค้งแล้วไปแล้วหนึ่ง
โอ้ ว่าเยอะครับยี่สิบสองคัน อ้าว
รอบแรกรอบแรกใจเย็นเลยคันน้ำอยู่ครับอีโลขอแข่งมาแล้วอีโลขอแข่ง
เอาละครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ยหน้า
ลูกใครจะลูกใคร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 เด็กจะเด็กจะนอนเรื่องของมัน
พี่ตันก็มาครับรถดัดแปลงก็มาโอ้โหสไลด์แล้ว
เต็มที่ เต็มที่มันซ้อมทุกวัน
แล้วที่หนึ่งที่หนึ่งมาแล้ว
ซ้อมทุกวันป๋าบอกไอ้นี่ให้เก็บเหรอ หลบข้างเลยหลบข้างเลยหลบซ้ายหลบออกเลย หลบซ้ายหลบซ้ายยังไม่ได้ออกไปยังไม่ได้ออกไปคันน้ำมา คันน้ำเรามา ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แขกคันนำเริ่มนำห่างมาแล้วนะเรามาดูที่สองที่สามที่สี่ครับกำลังเบียดเบียดกัน ไปจะไปรอบแรกครับ อันนำก็ยังนำกันอยู่นะจ๊ะอันนำก็ยังนำกันอยู่ตอนนี้บอกว่า
โอ้คันนำนำห่างเลยครับตอนนี้
จ้ามาดูที่สองที่สามที่สี่กันดิ
โอ้ห่างมากห่างมาก
ว่าที่สามที่สี่กันแล้วครับ
รถอะไรไม่รู้
เลยนาย
มาดูที่สาม
ฮะ
เครื่องอะไรสามชั้นไปเลย
ที่สี่ที่สี่โค้งไปไม่ได้โค้งไปเป็นไงลูกเลยนะมาสู้กันที่เดิมลูกเลยนะ
โอ้แหกคอสองชั้นได้ด้วยเว้ย
อะไรเราก็ไม่ได้เหมือนจะยางในออกมานะครับ
อ๋อถิ่นครับท้องถิ่นยางเดิมโอ้โหรุ่นนี้
ข้างหน้ามีรถเสียอยู่
กระดิ่งแมวครับศึกกระดิ่งแมวตัวนำเบอร์ไหนวะเนี่ย
เบอร์ดำไม่เอาขวดสีฟ้าครับหน้ากาก
หมวกสีฟ้า
สีขาวสีขาวกำลังเข้าโค้งอยู่ตอนนี้เร็วไปโค้งไป
ผมเขาหักบอก แล้วเป้า
เอาละครับตื่นมากันเลยตอนนี้กี่รอบไม่รู้ไม่รู้ต้องถามกำนัน
ไปบอกครับที่หนึ่งเริ่มเหนื่อยแล้วที่หนึ่ง
กำนันก็ไม่รู้
หกรอบครับผม
ว่า
เบอร์เก้าครับใส่เบอร์เบอร์เก้า
เก้าแล้วกันแดงหนึ่งสองสาม
ที่ห้า โอ้ยางแตกแล้วครับ ยางระเบิดไปแล้วหนึ่งคัน
เอาแล้วเอาแล้วไม่ยอมไม่ยอม
ที่หนึ่งที่หนึ่งเริ่มเหี่ยวแล้วที่หนึ่ง
ไปสู้ไป แม่แต่ว่าทำยางแตกมันที่อยู่ที่สาม ลงได้ไง
เออ
ไปเลย
ไม่ยอมไม่ยอมต้องสู้ต้องสู้กันไปต้องสู้กันไป ยังไม่จบยังไม่จบ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ยอมไม่ให้ เออครับ
ยอมแล้วครับยอมแล้ว
ยังไงไปไหนไม่รู้ ไปทางข้อไม่ทันนะครับแม่ตรงนี้ แต่ไม่ได้ไม่ได้แล้วผมเก้าเก้าเก้า
เท่าไหร่แล้ว ไม่ห่างแล้วไม่ห่างไม่ห่างไล่ไปสู้ไป นิดเดียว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 ใกล้ออกมาแล้ว
ยางระเบิดไปแล้วครับ ยังยังอยู่ครับตอนที่หนึ่งที่หนึ่งโดนไล่แล้วที่หนึ่ง ที่หนึ่งโดนไล่ใกล้แล้วที่หนึ่งเริ่มจะหนีไม่ออกแล้วเหนื่อย
ดีกว่าดีกว่า
เหนื่อยแน่
เฮ้ยแค่ดูแค่สอง
ๆตอนนี้เริ่มจะ
เออ
สนุกมากเลยได้มาดูที่สนุกมากเลย แข่งกันจริงๆบางคันจะทรายหลายเลย
โอ้สบายเลยครับสบาย
ไม่เคยดูอะไรที่สนุกขนาดนี้มาก่อน
โอ้ใส่คอใส่คอ
เอ้า ใครเขียวลงเลย
ติดตามมานี่เลย ครับก็มีหลุดหลายอย่าง
เขียวเลยครับ
ด้วยนะครับคณะกรรมการนะครับกรรมการดูด้วย
เจ็บหนักครับวันนี้
เบาเบาเบาครับไม่ต้องรีบครับ
โอ้
รายทางนะครับรายทางมีอะไรหลุดกองแกงกองแกงกระเด็นตุ้งตุ้งติ้งไปหมดนะครับ
ไปไหน ดับครับรถดับ
จากนั้นขอรถสเปรย์สนามเลยครับรถน้ำสเปรย์สนาม
สามสิบพักนะครับ
พักสามสิบนาทีนะครับ
พักสามสิบนาทีครับ
รถน้ำเข้าเลยครับรถน้ำ
เพราะเนื่องจากฝุ่นเข้าตาโฆษกนะครับโอ้โหคนดู